แพรมีอาการภูมิแพ้อะไรบ้างที่ผ่านมานะคะ ไปทำทดสอบมาแล้วนะคะ คือแพ้ถั่ว แพ้สัตว์ <laughs> แพ้ขนสัตว์แต่เลี้ยงแมว แล้วก็มีพวกเกสรดอกไม้ค่ะ ว่าง่ายๆคือแพ้ธรรมชาติ แต่ว่าที่สำคัญเลยค่ะ คือเราจะแพ้ฝุ่น เวลาเราออกไปข้างนอกที่เป็นมลภาวะในช่วงที่มีควันพิษเนี่ย จะทั้งแบบแสบตานะคะ แล้วก็คัดจมูกค่ะ พอดีคุณหมอแนะนำมาค่ะ ว่าให้ใช้อันนี้ Perfecta นะคะ ก็คือจะเป็นผ้าปูที่นอนกันไรฝุ่นค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะทางบ้านแพรวเนี่ยช่วงที่เลี้ยงแมวเนี่ยจะเป็นช่วงที่บอกเราได้เลยว่าเราอะแพ้แมวอย่างหนักค่ะ ช่วงแรกจะเป็นผื่นขึ้นเต็มตัวเลยค่ะ ก็คือจะนอนด้วยกันบนที่นอนนี้แหละ แต่ทีเนี้ยขนเนี่ยมันก็จะติดอยู่กับไม่ออกไหมคะผ้าปูที่นอนอะไรเงี้ยก็ทำให้เราแพ้แล้วก็จามทั้งตื่นทั้งก่อนนอนตลอดเวลาหรือระหว่างกลางคืนอย่างเงี้ยก็จะตื่นขึ้นมาจามต้องไม่เอากระดาษทิชชู่ไว้ตรงเนี้ยใกล้ๆแต่ตอนนี้สังเกตได้ว่ามันจะโล่งๆแล้ว ก็คือตั้งแต่ใช้ Perfecta ค่ะ ก็คือจะทำให้ขนสัตว์เนี่ยมันไม่ฝังลงไปด้วยนะคะ แล้วก็มันง่ายกับการทำความสะอาดค่ะ มันจะแบบเหมือนถ้าเราจับ texture ดูนะคะ เจ้า Perfecta ก็จะแบบว่าลื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ นุ่มๆนะคะ นอนสบายเลยค่ะ ที่สำคัญถ้าใครชอบความแตกต่าง ไม่อยากจะเป็นสีขาวเงี้ยเราก็ไปเอาผ้าปูที่นอนนะคะ ปกติของเราอะมาคลุมทับอีกทีได้เลยค่ะ แค่อันเนี้ยเอาไว้กันไรฝุ่นที่มันฝังลงไปในข้างใต้ที่นอน หรือว่าผ้านวมเนี่ยค่ะ มันจะไม่ออกมา เพราะว่ามีเจ้าผ้าเนี้ยคอยบล็อกเอาไว้นะคะ ไม่ให้เจ้าตัวไรฝุ่นขึ้นมา และอันเนี้ยเป็นรุ่นพรีเมียม นอกจากจะป้องกันไรฝุ่นแล้วก็จะมีป้องกันแบคทีเรียนะคะ แล้วก็เชื้อราด้วยค่ะ เพิ่มอีก 2 step เข้าไปอีกค่ะทำไมถึงเลือกใช้ Perfecta นะคะ ก็เพราะว่าคุณหมอแนะนำค่ะ คุณหมอภูมิแพ้เนี่ยแหละค่ะ เป็นคนแนะนำให้ใช้ Perfecta นะคะ แล้วก็ที่เลือกใช้อีกอย่างที่เน้นๆเลยนะคะ ก็คือว่าผ่านการทดสอบจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ ว่าเราเชื่อถือได้นะคะ ป้องกันไรฝุ่นให้เราได้สำหรับใครที่เป็นภูมิแพ้เชื่อว่าจะดีขึ้นแน่นอนอย่างของแพรวเงี้ยไม่ตื่นมาจามตอนกลางดึกแล้ว หรือว่าช่วงระหว่างวันนี้ที่เราแบบว่าตื่นนอน หรือว่าก่อนนอน หรือจะแบบตื่นนอนขึ้นมาก็ไม่รู้สึกว่าปวดหัวมึนแล้วก็คัดจมูกตื้อๆอยู่ตรงนี้ค่ะ อยากให้ลองใช้กันดูนะคะ เชื่อว่าสุขภาพน่าจะดีขึ้นค่ะ ถ้าใครชอบหลากหลายสีแต่ต้องการที่มันเป็นผ้าป้องกันไรฝุ่นแบบนี้เนี่ยนะคะเขาก็มีอีกหลากหลายสีให้เลือกเลยค่ะ สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Perfecta นะคะหนังสือเนี่ยเขาจะมีสีให้เลือกอีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นสีเทา สี sand beige นะคะ อันนี้สำหรับใครที่อยากให้แบบดูแบบเท่ๆขึ้นมาหน่อยก็สามารถปรับ mood ได้ค่ะ ลองเข้าไปดูกันค่ะ นี่นะคะอย่างหมอนอันนี้ของแพรวเนี่ยสังเกตได้ว่ามันจะนุ่มแล้วมันก็สบายมากเลยสำหรับผ้านี้อีกอย่างที่แพรวชอบมากคือ มันมีหลายไซส์ให้เลือกเลยนะคะ ใน1เซตเนี่ยก็จะมีผ้าปูเตียงที่นอนนี้ใช่ไหมคะแล้วก็จะมีปลอกหมอน2ใบ แต่ว่าทีเนี้ยพิเศษก็คือเจ้าตัว cover เนี้ยที่เป็นผ้านวมเนี่ยค่ะเราสามารถเลือกได้อย่างของแพรวอะเตียง 5 ฟุตใช่ไหมแต่ว่าผ้านวมของแพรวอะ6ฟุต เพราะฉะนั้นแพรวก็สามารถที่จะเลือกไซส์ขนาดได้ ที่สำคัญค่ะ ใครที่มี baby ตัวเล็กๆ แล้วก็มีที่นอนที่พิเศษขนาดพิเศษให้กับ baby นะคะ ก็สามารถสั่งตัดพิเศษได้เลยค่ะที่ Perfecta ค่ะ